หลายคนบอกว่า พออายุเกิน 50 ร่างกายเริ่มไม่เหมือนเดิม กินอะไรก็ต้องเลือกมากขึ้น แต่รู้ไหมคะ แค่เลือกผักให้ถูก ก็เหมือนได้ยาความแข็งแรงทุกวัน
ผักไม่ใช่แค่เครื่องเคียง แต่คือเพื่อนดีของร่างกาย วันนี้เกษมสุขจะพาทุกคนมารู้จัก ผัก 5 ชนิดที่ควรกินทุกวันหลังอายุ 50 ปีขึ้นไป 1. บรอกโคลี ผักของหัวใจและสมอง บรอกโคลีมีสารซัลโฟราเฟน ช่วยลดการอักเสบในหลอดเลือด และยังช่วยให้สมองทำงานดีขึ้น ใครที่เริ่มมีอาการลืมง่าย เหนื่อยเร็ว บรอกโคลีคือผักที่ไม่ควรขาด 2. คะน้า แคลเซียมธรรมชาติ ป้องกันกระดูกพรุน วัย 50 คือช่วงที่กระดูกเริ่มบางลง คะน้าอุดมด้วยแคลเซียมสูงกว่านมบางชนิด ช่วยชะลอภาวะกระดูกพรุนได้ดี ถ้ากินร่วมกับน้ำมันเล็กน้อย จะช่วยให้ดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้นอีกด้วย 3. กระเทียม ตัวช่วยลดความดันและไขมันในเลือด กระเทียมเป็นเหมือนหมอยาในครัว ช่วยลดระดับไขมันเลว เพิ่มไขมันดี และลดความดันโลหิต กินวันละ 1-2 กลีบ แบบสุกหรือดิบก็ได้ ก็เหมือนเสริมเกราะให้หัวใจแข็งแรงขึ้น 4. แครอท เติมสายตาและความอ่อนเยาว์ วัยนี้สายตาเริ่มพร่ามัว แครอทมีเบต้าแคโรทีนสูง ช่วยชะลอจอประสาทตาเสื่อม และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยให้ผิวพรรณดูสดใสมีเลือดฝาด 5. ผักใบเขียวทุกชนิด พลังงานจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นผักโขม ใบยอ ผักบุ้ง หรือผักพื้นบ้าน เต็มไปด้วยใยอาหารที่ช่วยระบบขับถ่าย และลดความเสี่ยงเบาหวาน กินผักสีเขียวทุกวัน เหมือนได้เติมไฟชีวิตให้ร่างกายสดชื่นอยู่เสมอ
สุขภาพดีเริ่มต้นที่จานอาหาร อย่ารอให้ป่วยก่อนแล้วค่อยดูแล แค่เติมผักดีๆ ลงในทุกมื้อ ก็เหมือนให้ของขวัญกับตัวเองในทุกวันค่ะ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเกษมสุขยามเกษียณ เพราะทุกวันของวัยเกษียณ คือวันที่เรายังดูแลตัวเองได้ด้วยรอยยิ้มค่ะ